อะไรฮะสลามไม่ร้อนเหรอ
ไม่สลับแล้วก็
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ฮัลโหล ฮัลโหล test test
เสียงมันต้องออกลำโพงแต่ยังไม่ออก
ต้องเข้าทั้งลำโพงเข้าไลฟ์
เปิดแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล test ค่ะ test
เอาแล้วสาม
สามสองหนึ่งอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ขอกล่าวสวัสดี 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 ท่านผู้รับใบอนุญาต ผู้อำนวยการคณะครูและนักเรียนทุกคน วันนี้มีอะไร วันนี้นะครับเราจะมีการเลือกตั้งสภานักเรียนของโรงเรียนสวนรัฐวิทยาประจำปีการศึกษา 2567 โดยที่เราจะดำเนินการเลือกตั้งตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีจนถึงเวลาประมาณ 11 นาฬิกา 30 นาทีครับ และระดับชั้นที่มีสิทธิ์การเลือกตั้ง คือตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 3 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวมถึงคณะครูและบุคลากรภายในโรงเรียนของเราครับ การเลือกตั้งต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ก่อนอื่นนะครับ น้องๆต้องนำบัตรประจำตัวนักเรียนมาเพื่อ ฮัลโหล ก่อนอื่นนะครับ น้องๆต้องนำบัตรประจำตัวนักเรียนมาเพื่อรับสิทธิ์ครับ และขั้นตอนการเลือกตั้งนะครับ 1. แสดงตนก่อนลงคะแนน 2. รับบัตรเลือกตั้ง 3. ทำเครื่องหมายกากบาทและพับบัตร 4. หย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง หากน้องๆมีข้อสงสัยว่าต้องทำอย่างไร สามารถสอบถามพี่ๆกกตได้ทุกคนครับ
ลำดับถัดไปขอเชิญนายศิครินทร์ สิริยามัน อ่านอัลกุรอานเปิดงานด้วยค่ะ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنحر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ขอบคุณนายศิกรินทร์สิริยามันที่ให้เกียรติมาอ่านอัลกุรอานเปิดงานด้วยค่ะ ลำดับถัดไปขอเชิญท่านผู้อำนวยการนายณรงค์ศักดิ์สะอาดบัวกล่าวเปิดงานด้วยค่ะ
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 2 กรกฎาคม 2567 เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของโรงเรียนสวนรัฐวิทยา คือการเลือกตั้งประธานนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2567 วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราจำลองการเลือกตั้งเป็นหลักประชาธิปไตย โรงเรียนของเราสนับสนุนการมีประชาธิปไตยนะครับ เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ขอให้ทุกคนเดินเข้าคูหา มากาเบอร์ที่ท่านต้องการให้มาบริหารงานของโรงเรียนสวนรัฐวิทยาในครั้งนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาลงคะแนนด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผอนะคะ ต่อไปขออนุญาตให้ท่านผอให้เกียรติลงคะแนนเสียงแรกกับการเลือกตั้งประธานนักเรียนโรงเรียนสวนรัฐวิทยาประจำปี 2567 ด้วยค่ะ
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสวนรัฐวิทยานายณรงค์ศักดิ์สะอาดบัวที่ให้เกียรติเปิดหีบบัตรเป็นเสียงแรก เพื่อเป็นต้นแบบสนับสนุนประชาธิปไตยในภายในโรงเรียนครับ Yes sir อยู่บ้านสาม ต่อไปขอเรียนเชิญนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 เพื่อทำการเลือกตั้งด้วยครับ
ต่อไปนะคะ ขอเชิญระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2ม1/2แล้วก็ม2/2ลงมาเลือกตั้งได้เลยค่ะ
ยอไปจัดเด็ก
Test test. โล
ฮัลโหล test ทดสอบ
โทษทีครับยังไม่ได้เปิดไมค์นะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ในวันนี้มีอะไรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนสวนรัฐวิทยาครับ พัฒนาการ 20 แยก 6/2 ครับสวนหลวงกรุงเทพมหานครที่นี่หน่วยเลือกตั้งสวนรัฐวิทยาครับ วันนี้เป็นการเลือกตั้งนะครับประธานนักเรียนนะครับประจำปี 2567 นะครับโดยกลุ่มสาระสังคมศึกษาและวัฒนธรรมตอนนี้บรรยากาศของการเปิดหีบเลือกตั้งเริ่มขึ้นแล้วครับด้วยกับท่านผู้อำนวยการนะครับอาจารย์ณรงค์ศักดิ์สะอาดบัวนะครับแล้วก็คณะครูบุคลากรของสวนรัฐวิทยาตลอดจนนักเรียนตอนนี้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 3 จนกระทั่งถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับเริ่มทยอยลงมา เขาเรียกว่าเลือกตั้งกันแล้วลงคะแนนเสียงกันแล้วนะครับนี่ครับเข้าคูหากาเบอร์ที่ตัวเองมั่นใจนะครับว่าจะมาช่วยในการที่จะ ดำเนินกิจการต่างๆนะครับของคณะครูนะครับ ของโรงเรียนของเรานะครับก็อีกไม่นานครับเราก็จะได้ทราบกันนะครับว่าใครจะเป็นประธานนักเรียนคนต่อไปตอนนี้เป็นบรรยากาศของการลงคะแนนเสียงของนักเรียนในแต่ละระดับชั้นเดี๋ยวเราไปสอบถามนะครับความพร้อมต่างๆของกกต.กันบ้างวันนี้เป็นอย่างไรนะครับเริ่มที่นี่เลยนี่ฮะกกต.จุดนี้ครับทำอะไรบ้างครับตรงนี้
ก็เป็นฝ่ายลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีคุณครูอะค่ะ มาลงทะเบียนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันค่ะ
อ๋อคือ แยกตามแบบนี้นะครับคณะครูบุคลากรนะครับมาที่ทางด้านนี้แล้วก็ไล่เรียงกันไประดับชั้นม.6 เอาม.6 โบกมือหน่อยนี่รับผิดชอบนักเรียนม.6 ม.5 ครับนี่ครับม.5 ม.4 ม.3 ม.2 ม.1 นั่นก็หมายความว่าทางด้านนี้นะครับจะเป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมนั่นเองนะครับนี่ระดับชั้นมัธยมมาทางด้านนี้มาเจอกับกกต.นะครับแสนสวยเลยทุกคนเลยนะครับ โบกมือให้กล้องหน่อยทักทายหน่อยครับคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ทางบ้านก็จะได้กดไลค์กดแชร์กันวันนี้ลูกฉันเป็นกกต.วันนี้ลูกฉันเป็นกกต.ยินดีด้วย อ่ะทางด้านนี้ครับทางด้านนี้เราเข้าไปใกล้ไม่ได้นะคุณสุรัตน์นะวันนี้เราต้องขอบคุณด้วยนี่ครับบังพลวัฒน์ทิพพรพจน์นะครับเป็นนักเรียนที่จะมาช่วยถ่ายคลิปของผม <laughs> หลายคลิปแล้วนะต้องขอบคุณมากเลยขอบคุณมากด้านนี้แพนไปเห็นบรรยากาศนะครับกกต.ยืนคุมเลยนะฮะนี่ยืนคุมเลยน้องๆกาเบอร์อะไรนี่เขาไม่เห็นนะเขาไม่เห็นและไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับนักเรียนชายนะครับนักศึกษาวิชาทหารนะครับก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้มีการแสดงวิสัยทัศน์กันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับพรรค นี้ไม่ตอบเลยนะเบอร์1เบอร์2นะครับพรรคอันนูรนี่ครับมีป้ายธงสัญลักษณ์ของปาเลสไตน์ด้วยแล้วก็พรรคที่3นะครับเบอร์3นะครับพรรคอาวลันครับนี่มีการซูมด้วยเป็นงานสุดยอดมากและพรรคที่4นะ <laughs> For you นะครับ For you นะฮะก็ ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปทางด้านนู้นบ้างทางด้านนี้มัธยมนะครับเดี๋ยวเราไปอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นประถมและอนุบาลนะครับนี่ ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่น้องๆอนุบาล3นะครับมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งประธานนักเรียนกันนะครับนี่ เอาโบกมือทักทายหน่อยวันนี้กกต.ฝั่งประถมและอนุบาลนะครับไล่เรียงกันไปตั้งแต่ป.6 ป.5 ป.4 ป.3 ป.2 ป.1 และอนุบาลทางด้านนี้ครับ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองที่ติดตามอยู่ทางไลฟ์สดนะครับอนุบาล3ได้เลือกด้วยนะครับได้เลือกด้วยมาดูว่าเขาเลือกกันอย่างไรสมัยอนุบาลอย่างแรกครับเราทดสอบทักษะในการปั๊มลายมือครับแน่ปั๊มลายมือนะครับโดยใช้นิ้วจิ้มจิ้มแล้วก็ ชื่อ อะไรไม่รู้ครับหาไม่เจอ <laughs> เจอแล้วเจอแล้ว การยารัตอันนี้ครับการยารัตปั๊มแล้วก็เป็นการลงลายมือชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ด้วยนิ้วมือนิ้วชี้ของเรา หลังจากนั้นก็รับบัตรเลือกตั้งของเราไปเข้าคูหาเลยครับนะครับไม่ใช่เข้าหาครูนะฮะเข้าคูหานะครับนี่ เข้าหาครูไม่ได้นะครับอันนี้เข้าครูหาแล้วเขาก็จะเลือกเบอร์ที่เขาจำได้ตอนนี้เบอร์1 2 3 4ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าน้องๆจะเลือกเบอร์อะไรนะครับก็เอาเป็นว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับในการเลือกตั้งนะครับประธานนักเรียนเลือกแล้วมาหาบางคนนี้นะครับบางคนนี้ใส่ชุดนักเรียนสวนรัฐวิทยาเนื่องจากว่า ชุดรอดอนั้น ไปซักนะฮะซักไม่แห้ง <laughs> โอเคนะครับขอบคุณมากอันนี้เป็นมือช่างเลยนะเป็นมือช่างของสวนรัฐเลยนะฮะช่างเชื่อมนะครับไว้ใจได้เลยนะครับงานช่างนะฮะโต๊ะนักเรียนโต๊ะโรงอาหารนะครับนี่ครับหนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในทีมงานช่างของเรานะครับบางทีทัศน์น้องก็จะมาเลือกไอ้นี่ก็คุยอะไรก็ไม่รู้นะ ไปกันต่อด้านนอกครับ นี่ครับบรรยากาศน้องๆรอนะครับต้องขอบคุณคณะครูประจำชั้นด้วยนะครับอนุบาล3นะครับนี่มารอเลือกตั้งกันนะครับมีบัตรนักเรียนกันทุกคนนะครับอ้าวโชว์บัตรหน่อยนี่ บัตรนักเรียนของอ.3 สวยงามมาก มาโบกมือให้ทักทายให้ผู้ปกครองหน่อยครับวันนี้หนูได้เลือกตั้งแล้วจ้า นี่ได้เลือกตั้งประธานนักเรียนแล้วนะครับโดยที่หนูเองก็ยังไม่รู้ว่าบางแต่ละเบอร์เขาหน้าตาเป็นยังไง <laughs> จำไม่ได้นะอ๋ออันนี้ปอะไรครับป.4 นี่ป.4 ครับบัตรนักเรียนครบไหมครับครบครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากนี่ป.4 เหมือนกันป.4 เรียงตามหมายเลขที่มาแล้วนะครับนี่ครับมาดูได้เลยผู้ปกครองวันนี้ใครที่ส่งบุตรหลานมาเรียนนะครับทุกคนได้เลือกตั้งหมดทุกคนทักทายได้ทักทายได้นะครับนี่คุณครูสุวัฒน์นะครับหนึ่งในคณะครูที่อยู่ในกลุ่มสาระสังคมศึกษานะครับและวัฒนธรรมอันนี้ปอะไรบ้างครับป.4 หมดเลยป่ะครับป.4 หมดเลยนะครับนี่คณะนักเรียนป.4 นะฮะมาทางด้านนี้บ้างครับนักเรียนชายครับมัธยมมอะไรครับ 2/2นะครับนี่รอเลือกตั้งอยู่นะฮะตึงๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเลยนะครับก็ติดตามกันได้ครับนี่ครับ เดี๋ยวหลายคนอาจจะจำไม่ได้ว่าเอ๊ะ ผู้สมัครเขามีใครกันบ้างนะครับมะก็ไม่ได้ดูมาสัปดาห์ที่แล้วนะเดี๋ยวจะเล่าไม่ถูกนะครับนี่อันนี้เบอร์1ครับนายนพรุตฤทธิ์มัดนะครับ นี่ครับเบอร์1นะฮะนี่ไม่ขอสัญญาแต่ขอพัฒนาให้ดีที่สุดนี่คณะทำงานของเขาพรรคนี้ไม่ตอบเลยนะเบอร์1ครับเบอร์ที่2ครับนี่ครับนายอัศดินจี้เอี่ยมนะครับนี่ พรรคอันนูรจะไม่เดินเพียงลำพังแต่จะจับมือไปกับทุกคน นี่ครับอันนูรนะครับกับคณะทีมงาน พรรคเบอร์ที่3นะครับเบอร์3นะครับ พรรคอวลันครับพรรคอวลันไม่ต้องเครียดเรื่องเมื่อก่อนแต่ให้ตั้งใจไว้ก่อนว่าจะกาอวลันเขาว่างั้นนะครับนายก้องนรินทร์มีสิรินะครับและเบอร์4ครับพรรค 4 for you นะฮะการทำดีกว่าคำพูดนะครับนายชากิตนุชจำลองแล้วก็ทีมงานนี่ฮะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์ของกกต.ที่จัดเตรียมไว้นะครับมีรายชื่อน้องๆอนุบาลนะครับถึงป.3 ป.4 ถึงป.6 นะครับม.1 ถึงม.3 และม.4 ถึงม.6 รวมไปถึงคณะครูด้วยนะครับนี่ก็เดี๋ยวติดตามกันในช่วงบ่ายนะครับจะเป็นการนับคะแนนใช่ไหมกกต.นะครับในช่วงบ่ายนะครับจะพบกับบางชานนท์แน่นอนนะครับบางชานนท์จะมานำนับคะแนนและเราก็จะได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็นประธานนักเรียน
ไป
คนต่อไปนะครับโอเคก็ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามในเช้าวันนี้นะครับพบกันใหม่ในช่วงเวลาบ่ายและก็ที่สำคัญตอนบ่ายมีอะไรด้วย
มีการนับคะแนนครับ
มีการนอกจากการนับคะแนนแล้ว
ยังมีบอลเชื่อมสัมพันธ์ด้วย
ยังมีฟุตซอลยังมีฟุตซอลของระดับชั้นม.4 และ
ม .5
ม .5 ซึ่งม.6 นั้น
แข่งไปแล้ว
ไปแล้วเป็นไงคอนเทนต์เพียบเลย
เพียบจริงๆครับใครที่ยังไม่ดูไปดูย้อนหลังในไลฟ์เพจโรงเรียนสวนรัฐได้นะครับ
เพียบจริงๆ โอเค นะครับ วันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนในเช้าวันนี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์